3 เหตุผลที่ต้องทนอยู่กับความรักแย่ๆเหตุผลข้อที่1นะคะทนอยู่เพื่อลูกเหตุผลข้อนี้เป็นเหตุผลข้อที่ท็อปฮิตมากๆเลยสำหรับคู่รักที่แต่งงานกันแล้วแล้วก็มีลูกกันแล้วนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แย่ๆห่วยๆนะคะแต่ไม่กล้าตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์เพราะว่ากลัวลูกจะมีปมด้อยจึงทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นโดยที่คุณไม่ได้มีความสุขเลยยิ่งคุณทนอยู่เด็กเขาเห็นคุณมีปัญหากันเขาเห็นคุณทะเลาะเบาะแว้งกันลูกของคุณนะคะเขาจะกลายเป็นเด็กที่มีปมด้อยแล้วก็กลายเป็นเด็กที่เก็บกดนะคะสู้คุณตัดสินใจเดินออกมาหย่าร้างกันแล้วก็อธิบายลูกฟังว่าที่พ่อแม่เลิกกันเพราะว่าไม่ได้รักกันแล้วแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ยังรักลูกมากที่สุดและก็จะทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดคุณอธิบายลูกฟังแบบนี้ลูกจะกลายเป็นเด็กที่ดีแล้วก็เจริญเติบโตไปเป็นเด็กที่ดีในอนาคตนะคะเหตุผลข้อที่2ก็คือคุณกลัวการอยู่